สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้มาทักทายนะคะวันนี้เป็นแบบว่าสวยได้ไม่ยากสัญจรอะไรแบบนี้นะพาสาวๆมากันที่เกาะช้างจังหวัดตราดค่ะมาเที่ยวทะเลทะเลกันอีกแล้วนะจ๊ะก็มาเที่ยวกับเพื่อนๆที่ทำงานนี่แหละค่ะก็เลยจะมา อัปเดตให้ได้ชมกันนะคะเพราะว่าเห็นพี่อ้อมเนี่ยทำคลิปแต่งหน้ามาเที่ยวทะเลกันไปแล้วนะคะก็เลยจะมาเปิดกระเป๋าค่ะเพราะว่าเชื่อเลยว่ามีสาวๆชอบมากเลยพี่อ้อมมาเมาส์มอยเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางพกอะไรมีอะไรบ้างถูกต้องใช่ไหมเห็นหน้าแล้วแบบรู้เลยว่าถูกใจนะคะก็เลยจะมาเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางกันดีกว่านะคะว่าพี่อ้อมมาทะเลเนี่ยพี่อ้อมเนี่ยมีเครื่องสำอางอะไรที่พกมากันบ้างนี่เป็นกระเป๋าที่พี่อ้อมเนี่ยใส่เครื่องสำอางมานะคะเป็นกระเป๋าแถมอีกแล้วค่ะคุณน้องเป็นกระเป๋าแถมของ Cover Mark ไปซื้อเครื่องสำอางเขาแล้วเขาก็แถมมานะเพราะว่า มันมีกระจกอยู่ด้านในด้วย <coughs> นี่มีกระจกด้านในแบบนี้อันนี้ก็เป็นด้านนอกนะคะแล้วก็เปิดเข้ามาเป็นโอ้โหเครื่องสำอางเยอะแยะมากมายหลากหลายเดี๋ยวมาดูกันทีละชิ้นกันดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะเริ่มจากอันนี้ก่อนเลย พี่อ้อมใส่กล่องกล่องแบบนี้มานะคะเพราะอะไรเพราะว่าถ้ามันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะแนะนำให้ใส่กล่องแบบกล่องอะไรก็ได้หาตลับหากล่องใส่มันจะได้แบบไม่หายไม่ลอดไปไหนเพราะพี่อ้อมเคยมีประสบการณ์เวลาเดินทางแบบนี้ค่ะเครื่องสำอางอายไลเนอร์อะไรแบบนี้ที่มันชิ้นเล็กๆอะค่ะมันลอดมันหลุดตามช่องกระเป๋าได้อะไรแบบนี้ก็เลยใส่แบบนี้ดีกว่าปลอดภัยนะจ๊ะแล้วก็มี <laughs> อันนี้ที่มัดผมรัดไว้ด้วยเพื่ออะไรคะเดี๋ยวกลัวแบบมันเปิดขึ้นมาเดี๋ยวของเราจะแบบกระเฉาะหมดอะไรเงี้ยอ่ะเปิดเข้ามาดูกันดีกว่า เป็นแบบนี้นะคะ อ่ะมาดูกันทีละชิ้นว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ ก็จะมีในกลุ่มของแปรงกันก่อนนะคะแปรงแต่งหน้า ก็ จะเอามาที่แบบว่าจำเป็นไม่ได้เอาแปรงอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ก็เป็นแปรงที่พี่อ้อมพกมาทั้งหมดนะคะก็จะมีตัวนี้นะคะเป็นแปรงแถมของ Naked Two ที่พี่อ้อมมีนะคะเอาไว้ทาแบบว่า สีอ่อนบริเวณโหนกคิ้วอะไรแบบนี้นะจ๊ะอันนี้ก็แปรงของ อี แอล เอฟ ค่ะเอาไว้แบบว่า shading contour หน้าอะไรแบบนี้ให้หน้าแบบว่าเล็กเรียวนะจ๊ะและอันนี้ก็เป็นพวกกลุ่มของแปรงตานะคะแปรงตาจะเป็นของ Real Technique เซตที่พี่อ้อมมีนะคะที่น้องๆเคยเห็นกันนะคะก็จะมีแปรง blend แปรงแพ็คแปรงเกลี่ยแล้วก็แปรงเขียนคิ้วนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นแปรง contour brush จาก Real Techniques เหมือนกัน พี่อ้อมก็จะใช้ในการแบบเอามาปัดแก้มนะคะ แล้วก็จะมีแปรงอันนี้นะคะ พี่อ้อมก็จะใช้ buff แป้งนะคะ ในการที่จะ buff แป้งฝุ่น แป้งเพสต่างๆที่เอามา อืมนะจ๊ะ แล้วก็จะมีแปรงเขียนคิ้วที่รักหนึ่งอันนั่นคือแปรงเขียนคิ้วจาก เอ็ม ที ไอ ก็เอามาด้วยนะคะ พูดถึงคิ้วก็มาดูผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับคิ้วที่เอามากันดีกว่านะคะ ก็จะเป็นที่เขียนคิ้วขึ้นโครง อันนี้เป็นของ Cosluxe อันนี้ Cosluxe นะคะ แล้วก็อีกอันเนี่ยของ Anastasia ที่พี่อ้อมมีนั่นแหละนะคะ เป็นอะไรที่ใช้กันอยู่แล้ว แล้วก็มัสคาร่า มัสคาร่าก็เป็นของ ซี เอ นะคะ แล้วก็เป็นมัสคาร่าคิ้วก็จะเป็นของ Maybelline ตัวนี้เหมือนเดิม ต่อมาก็จะเป็นอายไลเนอร์ สำหรับอายไลเนอร์พี่อ้อมก็เอามาสองอันกลัวว่าอันใดอันหนึ่งมันจะหมดเพราะว่า Light Fort เนี่ยมันเริ่มหมดแล้วก็เลยหยิบ Light Fort กับ Mistine มานะคะสองอันนี้สีดำ อายไลเนอร์ แล้วก็จะมีอายไลเนอร์เนื้อดินสอ อันนี้ก็จะเป็นของเอ่อ Urban Decay นะคะสีดำ แล้วก็จะเป็น Eye Primer Eye Primer ก็เป็นของ Lorac Pro Palette นะ แล้วก็มีคอนซีลเลอร์ค่ะของ แม็ก นะคะ ตัวนี้คอนซีลเลอร์ก็เอามาด้วยนะคะ เผื่อปกปิดแบบว่าจุดด่างดำรอยอะไรต่างๆเนาะ แล้วก็มีลิปสติกสามสีที่ติดมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Wet n Wild สองสี แล้วก็เป็นของเอ่อ Revlon หนึ่งสีนะคะ สีของเอ่อ Revlon ก็จะเป็นสีนี้ อ่ะ ก็เป็นสีแบบว่านูดนูดธรรมดานะคะ แล้วก็สี ของ Wet n Wild สีนี้นะคะ ตึ๊บ สีออกแบบโทนส้มๆ ก็จะเป็นสีส้มที่พี่อ้อมทาอยู่ที่ปาก สีนี้นะคะ แล้วก็เป็น Wet n Wild อีกสีหนึ่งสีบานเย็น อ่ะ สามสีที่ติดมานะคะ นูดส้มบานเย็นแค่นั้นเลยนะ ต่อมากันดีกว่าค่ะสาวๆนะคะ เปิดต่อกันเข้ามาก็จะเป็นในกลุ่มของแป้งนะคะ แป้งก็เอามาก็ลอล่าแป้งฝุ่นนะคะ แล้วก็ แป้งแข็งก็เป็นของ แม็ก รุ่น Studio Perfect Compact ตัวเดิมนะคะ ก็เป็นสองตัวที่ใช้อยู่ แล้วก็จะมี Finishing Powder นะคะ Hourglass ตัวนี้ก็ติดมาด้วยนะคะเราจะดูแบบผิวสวยๆ เวลาถ่ายภาพอะไรแบบนี้ สีพี่อ้อมใช้ก็เป็นสี Ambient Light นะคะ สี Diffuse Light ค่ะ สีเดิม ตัวนี้ให้เสร็จให้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วก็จะเป็น Blush On Blush On ก็เอาของ Hourglass มานะคะ สีที่พี่อ้อมใช้สี Luminous Flush ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น <coughs> ไฮไลท์จาก The Balm มาทะเลนี่ลืมไม่ได้จริงๆนะเธอ ไฮไลท์นี่นะคะ สีไฮไลท์ปึ้ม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 ไฮไลท์จาก The Balm แบบว่าสวยงามนะคะ ต่อไปกันดีกว่าก็จะเป็นที่ดัดขนตา ที่ดัดขนตาก็ Gino McCrane ตัวเดิมนะคะ แล้วก็สำหรับ <coughs> Eyeshadow Palette ก็เอามา สอง อัน อันแรกนั่นก็คือนี่เลย Naked Basic ทู นะคะ ที่หยิบตัวนี้มาเพราะอะไร เพราะว่ามันมีสี Eyeshadow เนื้อ matte ที่แบบว่าเอามาเขียนคิ้วก็ได้ แล้วก็พี่อ้อมน่ะจะเอามา shading เพราะว่าไม่ได้เอา bronzer มา ตรงนี้ก็มาทำ shading highlight ได้อะไรแบบนี้ แล้วมันก็เล็กๆกระทัดรัดนะคะ เวลามาเที่ยวแบบนี้ก็แบบเออเล็กๆดีสบายๆดีนะคะ พกกันได้มาง่ายๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็สุดท้าย Lorac Pro Palette หนึ่งนะคะ คือแบบเอามาแล้วมันอุ่นใจ <laughs> มีเข้าไปแล้วแบบเออเราอุ่นใจอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยหยิบมาด้วย เพราะว่าชอบนะคะ เผื่อแบบเออแต่งลุคไหนก็คือได้หมดอะ เออมันได้หมดจริงๆ มันครบแบบเออมีเขาไว้อุ่นใจดีนะคะ มีอะไรอีก มีกิ๊บติดผม กิ๊บติดผมก็เอาไว้ติดตอนแต่งหน้าก็ติดมาสามอันนะจ๊ะ หมดแล้วค่ะสำหรับกระเป๋าอ่ะนะจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสาวๆกับกระเป๋าเครื่องสำอางที่พี่อ้อมพกมาให้สาวๆได้ชมกันนะคะเผื่อจะเป็นไอเดียให้กับน้องๆค่ะเผื่อใครแบบว่าไปเที่ยวในช่วงนี้นะคะจะได้มีไอเดียว่าจะได้เตรียมอะไรมาเที่ยวกันบ้างนะคะแต่ทริปควรมีอะไรกันบ้างนะจ๊ะจะได้หยิบไปไม่ขาดไม่เกินสำหรับเครื่องสำอางนะคะสาวๆอย่างเราเวลาไปไหนก็หยุดความสวยไม่ได้นะจ๊ะอ่ะบรรยากาศยามเย็นของเกาะช้างจังหวัดตราดเป็นยังไงกันบ้างคะก็มาทำออกนอกสถานที่ให้สาวๆได้ชมกันบ้างพาสาวๆมาเที่ยวกันด้วยจะได้ไม่เหงาเนาะเปลี่ยนบรรยากาศของสวยได้ไม่ยากกันบ้างอะไรกันบ้างนะคะนี่ก็ผมทรงใหม่ฮัลโหล <laughs> เนาะเออหน้าร้อนไงแล้วแบบพี่อ้อมเป็นผื่นตรงคอค่ะผมยาวใช่ป่ะแล้วเป็นผื่นตรงคอแล้วเหงื่อออกเป็นคนเหงื่อเยอะผื่นตรงคอก็เลยแบบตัดผมสั้นไปเลยดีกว่าอะไรแบบนี้ก็เออเนาะเปลี่ยนกันบ้างอะไรกันบ้างนะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอลากันไปก่อนดีกว่านะคะครั้งหน้าพี่อ้อมจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาให้สาวๆกันได้ชมอีกก็ต้องติดตามรับชมสวยได้ไม่ยากนะจ๊ะอย่าลืมใครที่ชมแล้วยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ด้วยนะคะหรือไม่ก็เข้าไปพูดคุยกันในแฟนเพจหรือว่า inbox ด้านล่างก็ได้จ้าเดี๋ยวขอลาไปด้วยบรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินที่เกาะช้างจังหวัดตราดค่ะสวัสดีค่ะ